ท่ามกลางสายน้ำที่โปรยปลายวันนี้ เรามาสู่EP ใหม่
ครับผม
ที่เป็นเกี่ยวกับ shot routine มันคืออะไรครับ
ถ้าคนที่คุ้นเคยกับกีฬากอล์ฟอาจจะเคยได้ยิน คือจริงๆแล้วมันก็คือท่าเตรียม
มันจำเป็น
คือจริงๆแล้วจำเป็นนะ เริ่มการทำงานโดยการขืน มันก็จะขืนมาตลอดจำได้ไหมเหมือนที่เคยบอกว่าถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดอ่ะ มันก็จะลาม สวัสดีครับผมคุณต้นวรพจน์ ดวงเจริญจากร้านสนามยิงธนู Archery ไทยกับน้อง
ตินตินจาก Wolves Gang Channel ครับ
ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับBasic Recurve Step by Step episode นี้นะครับว่าในเรื่องของความต่อเนื่องกัน เราจะมาคุยกันเรื่อง Pre-shot Routine เมื่อ 2 เทปที่ผ่านมา เราได้คุยกันเรื่อง addressing ของมือซ้ายก็คือเรื่องของการจับ grip แล้วก็มือขวาในเรื่องของการกระจายน้ำหนักนิ้วใช่ไหม
ครับ
และคราวนี้เราจะมีการ set up ยังไงก่อนที่เราจะยกขึ้นมาและ operate แล้วเริ่มทำการ now และ operate แรงกดที่ว่าทั้งซ้ายทั้งขวา
คือให้มันส่งได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ใช่ การตั้งท่าแบบไหนที่มันจะเหมาะกับตัวเราที่สุด
ครับ
นะครับผมก็ คือจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก มันก็คือจุดท่าแบบอย่างเงี้ย เนี่ย
คือเหมือนยืนตรงๆ ยกคันขึ้นมาเกี่ยวจับแค่นี้
ใช่คือ concept ของมันคือจริงๆแล้ว concept ของมันก็คือว่าไอ้เรื่องของการทิ้งน้ำหนักการยืนอะไรพวกเนี้ยเราต้องทำตั้งแต่ step ก่อนหน้านั้นเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ก็คือต้องเซตให้ดีก่อน ให้เสร็จก่อนแล้ว
ใช่ ใช่ครับก็คือเวลาเราเข้าเส้นยิงเนี่ยเราพร้อมที่จะยิงปุ๊บเนี่ยเราก็เข้ายืนยังไงทิ้งน้ำหนักยังไงปุ๊บโอเคนะครับ
อืม
มองไปที่เป้าโฟกัสสมาธิ ในรูปแบบของเรา นะครับผม
อ่า
หลังตรงนะครับขาตรงหลังตรงทิ้งน้ำหนักตัวทั้งหมดลงพื้นแล้วก็ยกคันขึ้นมาแล้วก็จัด addressing มือซ้ายเราควบคุมแรงกดมือขวาเราบริหารจัดการน้ำหนักยังไง จังหวะเนี้ยเนี่ยเราเรียกว่า pre shot routine ซึ่งเรื่องนี้เราเอามาคุยกันเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าหลายๆท่านนะที่สอบถามมาว่าเฮ้ย จะต้องยกแขนองศาเท่าไหร่ มือทำมุมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะแบบเหมาะสมทริคง่ายๆวิธีง่ายๆเลือกใช้จากความถนัดของร่างกายเรา
อืม ธรรมชาติร่างกายอีกแล้ว
ธรรมชาติของร่างกายเราถูกต้องขอบคุณ คิดคำไม่ออก
<laughs>
หลักการระยะศาสตร์ที่ดีที่สุดนะครับก็คือจุดที่มันเหมาะสมกับร่างกายของเราซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันในแต่ละคนเราจะหาความสูงของมือขวาในการตั้งแบบไหน ง่ายๆเลย เราคิดซะว่า เนี่ยจากที่เรายืนเนี่ยมือแนบตัวอยู่เนี่ย แล้วถ้าเราอยากจะตบมือ เราจะตบมือไง
อืม
เนี่ยเห็นไหม
อืม
เนี่ยความสูงของมือเนี่ยมันออกมาแล้วถ้าเราจะไปตบมุมอื่นอย่างยกให้สูงขึ้นมันก็
มันก็จะเป็นเหมือนกับ
เกินกว่าธรรมชาติ มันเป็นการจงใจ
ประดิษฐ์ <laughs> ขึ้นมา
ใช่ถูกต้องใช้เลือกใช้คำดีนะ
นี่
หรือตบมือต่ำใช่ไหม
ใช
มันก็คือการมันคือการ
่
manipulate มันคือการที่บอกว่าเราจัดการบริหารจะจงใจจัดการมันใช่ไหม
อ่า มันจะเรียกว่า cliché ในศัพท์การแสดงนะฮะ
ครับผมแต่อันเนี้ยคือแบบมือเนี้ยเนี่ยก็พอเราเนี่ยมุมมือ
ครับ
เนี่ยครับ
อ่า
เนี่ยเห็นไหม
ทุกอย่างให้มันเป็นไปตามธรรมชาติลึกๆลึกๆข้างในของเรา
ใช่ ใช่เพราะบางคนก็จะคิดไงว่าเฮ้ยเราต้องคุมองศาอะไรมือต้องสูงเฮ้ยต้องเทียบจากตรงไหนอะไรยังไง
มันจุกจิกเกินไป
ใช่ซึ่งแต่ละคนน่ะมันจะมีเขาเรียกอะไรมันจะมี ergonomic หลัก ergonomic เนี่ยแตกต่างกัน จุดที่ผมถนัดอาจจะอยู่ที่ช่วงบริเวณแบบช่วงหน้าอกแต่บางคนอาจจะสูงกว่านี้นิดนึงก็ได้บางคนอาจจะต่ำกว่านี้นิดนึงก็ได้
อ่า
นะครับเพราะถ้าจุดเนี้ยถ้าเราเลือกจุดที่ไม่สบายจริงๆเนี่ยนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือว่าเวลาที่เราจัดอย่างเงี้ยเราต้องฝืนใช่ไหม
ใช
พอเราฝืนปุ๊บเราก็ไม่สามารถจะบริหารจัดการทั้งซ้ายและขวาเนี่ยให้เข้าไปอยู่ในที่เราจุดที่เราถนัดหรือเราต้องการได้จริงๆ 100%
่ อืม และสบายมันเหมือนกับเก่งเก่งแล้วยิ่งดึงมันก็ยิ่งจะแบบกล้ามเนื้อมันยิ่ง
ใช่ คือถ้ามันเริ่มการทำงานโดยการขืนมันก็จะขืนไปตลอด
ในการ pre shot routine เนี่ยมันก็คือเป็นธรรมชาติของเราเลยเพียงแค่เรายืนตรง
ใช่
ทิ้ง balance ตัวให้ดีก่อน
ใช่ครับ
จากนั้นเราเหมือนกับแค่ยกขึ้นมา
ใช่ ใช่ครับ
addressing เกี่ยวและจับตามที่เราสบาย
ใช่ครับ
ทีนี้เราลองมาเข้าสู่ วิธีการยิง pre
ใช่ pre shot routine
shot routine ซึ่ง pre แล้วมันก็คือเป็น routine ไปจนจบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับก็คือช่วงเอาง่ายๆก็คืออย่างที่บอกว่าช่วง
โดย
pre shot routine จริงๆแล้วมันคือท่าของการเตรียมพร้อมซึ่งถ้าจะให้โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องของตรงนี้แต่ของผมเนี่ยจะย้อนไปอีกตั้งแต่ตอนที่เราเข้าเส้นตอนที่เรา balance น้ำหนักตัวลงพื้นตอนที่เราคุมเรื่องของขาแล้วก็คุมเรื่องของหลัง
ครับ อืม ครับ โอเคถ้างั้นจริงๆมันก็คือต้องแต่
ครับผม
step ที่เราก้าวเข้ามาในเส้นและยังไม่ใส่ลูกด้วยซ้ำ
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
นะ ดังนั้นเราจะลองเริ่มดูนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไร
โอเคลองกันดู
แบบในการ pre นะฮะ
ครับผม
สมมุติตึ๊ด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 ถอยมา แล้ว ออดออด เราเดินเข้า สิ่งแรกคือเช็คท่ายืน
ครับผม
ตรงเป้าไหม ใช่ไหม
ใช่ alignment ตรงไหม
ทิ้งน้ำหนักตัว
ครับ
balance เสร็จ ใส่ลูก
อย่าลืมเรื่องของ addressing ของมือซ้าย นะครับ จุดกดนะครับเราจะ
ครับ
control ลงตรงไหนนะครับแล้วก็ hooking
ครับ
นะครับบริหารจัดการการกระจายกำลังที่ลงที่นิ้วอย่างไร
ครับ
นะครับผมและคราวนี้นะครับที่เพิ่มอีกนะครับผมก็คือว่ามองไปที่เป้าแล้วโฟกัสที่เป้า นะครับพยายามมองเป้าให้บ่อยๆนะครับดูธงด้วย ธงคือเวลาที่เรายิงในสนามโดยเฉพาะยิงสนามแข่งเนี่ยนะครับเขาจะมีธงแปะให้ที่หลังเป้า นะครับเราดูธงเพื่ออะไรเพื่อที่จะอ่านลมว่ากระแสลมเนี่ยมันโอเคไหมกับการที่เราจะยิงเพราะว่าถ้าลมมันพัดมากแบบพัดแรงมากเกินไปมันก็พัดลูกธนูเราเคลื่อนที่ออกจากเป้า
อืมมีการเล็งเผื่อ
เนี่ยนะครับเนี่ยพวกนี้มันคือพวก step พวกนี้มันคือ pre shot routine
อืมโอเคครับ
นะครับผมเมื่อเราตัดสินใจที่บอกว่าเฮ้ยเราพร้อมแล้วนะครับเราก็ยกคันแล้วก็เข้าสู่กระบวนการ ก่อนที่มันจะมี shot routine มันก็ต้องมี pre shot routine ก่อนถ้าเราอธิบาย แบบยาวๆเลยทั้ง shot cycle เลยเนี่ย คือบางทีเนี่ยเนื้อคือรายละเอียดมันเยอะจนเราไม่สามารถเก็บรายละเอียดได้หมด
ใช่ครับ
ดังนั้นอ่ะเราแบ่ง session ของมันออกเป็น session ก็คือ pre shot routine กับ
อ่า
shot routine
อืมก็คือจริงๆแล้วไอ้ตำแหน่งเนี้ยไอ้ pre ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือ EP ตั้งแต่แรกๆที่เราเริ่ม
ใช่
มาประกอบกันเป็นในหนึ่งการยิงหนึ่งเซต
ใช่ครับ ใช่ ฮะ
ละเอียดเวอร์ <laughs> จริง
ใช่ครับมันก็เหมือนกับว่ามันเคยได้ยินไหมคำพูดที่ประมาณว่าในช่วงแรกเนี่ยโอเคเราอยู่ใน stage ของผู้เริ่มต้นอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับเรา จะต้องมีเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับเราต้องมีเรื่องของการเรียนรู้ระบบประสาทก็เช่นเดียวกันที่มันต้องมีเรื่องของการเรียนรู้การจัดท่าการอะไรพวกนี้
ครับ
ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยไอ้สิ่งนี้เราเรียกว่า conscious คือภาวะที่เรารู้ตัวคือเรารู้ตัวเราเลยควบคุมสั่งการได้นะครับผมแต่ว่ายิงธนูเนี่ยถ้าจะให้มันดีเนี่ยมันต้องมี
ว่าเราทำอะไร
subconscious ซึ่งมันต้องทำงานควบคู่กับ
อืม
conscious ซึ่ง subconscious เนี่ยถ้าจะให้อธิบายเนี่ยมันคืออะไร
อารมณ์เหมือนเรากินข้าวโดยไม่คิดเงี้ยเหรอ
เอ อใช่ คืออย่างหายใจ
อะไร อ่าฮะ
หายใจเนี่ยเราหายใจด้วย subconscious
อ่า
หรือดีไม่ดีก็คือ unconscious ด้วยซ้ำเราไม่ได้ใส่ใจเราไม่ได้สนใจอะไรมัน auto pilot หรือ subconscious มันกับของการยิงธนูเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดจากการที่เราซ้อมภายใต้ conscious จน subconscious มันค่อยๆโตขึ้นมาอยู่ในระดับที่เท่ากับ conscious
ถ้าพูดง่ายๆมันจะเหมือนกับการเขียนกอไก่วันแรก
อืม
ที่ต้องเริ่มด้วยเส้นปะก่อนแล้วแม่งจะไม่คล่องอ่ะ
อะไรประมาณนั้นใช่ครับ
สักพักหนึ่งเราจะเริ่มได้แล้ว
ใช่
ได้แล้วแล้วสักพักเราก็หวัดแล้ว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 ใช่ไหม
อะไรประมาณนั้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆนะเรื่องนี้มันในเรื่องของอะไรนะกีฬาเพื่อความเป็นเลิศเนี่ยมันมีเรื่องของการศึกษาเรื่องตรงนี้เลยนะ
อ่า อือฮึ อือฮึ
มันจะมีเรื่องของ myelination เรื่องของระบบโครงข่ายประสาทต่อครับกับสมองเรื่อง muscle memory แต่อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
มันลึกโคตร
<laughs> ตอนนี้เราเอา step by step ก่อน
โอเคครับ
นะครับผม
อืม ก็โดยประมาณนี้
<laughs> อืมใช่
ในช่วง pre
ใช
เป็นการเอามารวมกันตั้งแต่
่
EP แรก
ครับผม
ของ Basic Recurve
ใช่ครับ
เมื่อรวมกันแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ฮะ นะครับผมก็คือเรื่องนี้คืออยากเอามาคุยกันนะครับเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าอย่างที่ผมเราเคยคุยกันในเทปแรกๆก็คือว่าบางคนเนี่ยจะคิดว่าธนูมันเป็นกีฬาที่มันว่าด้วยเรื่องของการยกน้าวเล็งปล่อย
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมี detail อะไรที่มันนอกเหนือกว่านั้นที่เราต้องบริหารจัดการมัน
ครับ
แล้วเราต้องอยู่ในภาวะที่เรารู้ตัวแล้วเราควบคุมได้อยู่เสมอ
ครับ ใช่ ถูกต้อง
นะครับผมดังนั้นนะบางคนเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าผมเห็นเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมือใหม่ที่แบบบางทีเข้าเส้นยิงปุ๊บแล้วเนี่ยก็เข้าเส้นยิงปุ๊บก็ไม่ได้คิดอะไรก็ใส่ลูกปุ๊บก็ยิง
อ่า
ตั้งไปยิงตั้งไป
อ่าฮะ
ซึ่งบางทีแบบมุมหน้าในแต่ละลูกไม่เหมือนกันบ้างอะไรบ้างเพราะเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าเขามี
อือหือ
pre shot routine ที่ ยังไม่ดีพอ
อ่า
หรืออาจจะยังไม่มีใครที่บอกว่าจะจี้เขาตรงนั้นหรือไม่ก็
ครับ
เรียกว่ายังไงอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ
มันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดอะว่ามันจำเป็น จริงๆสำหรับมือใหม่
สำหรับผู้เริ่มต้น
ใช่
นะครับ
คือ อันเนี้ยคือประสบการณ์ส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งนะ <laughs> ก็คือ การที่เรามีแบบว่า pre shot routine เนี่ยมันดียังไงตรงที่อย่างแรกอะคือในเมื่อธนูมันเป็นการทำทุกอย่างให้เหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นนะแม้แต่ตำแหน่งยืนตรงเนี้ย ถ้าเรายืนผิดตั้งแต่แรกเนี้ย แล้วเราไม่เคยเช็คมาก่อนเนี้ย
ครับ
มันก็จะไม่เหมือนกันสักรอบเราก็จะแบบงงไปทุกรอบ
ใช่ ใช่ก็อย่าง
รวมถึงแบบ
ที่เคยบอกไงเราก็จะหาฟอร์มที่มันเป็น unique ของเราที่เรียกได้ว่าประสิทธิภาพสูงสุดของกับตัวเราอ่ะได้ไม่เจอสักทีหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่
อะไรประมาณนั้น
มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
ครับผม
เหมือนจะไม่มีอะไรแต่มีอะไรฮะ
ใช่
ครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะก็คือ
<laughs> ฮะ
ก็มีเท่านี้แหละครับรายการของเราครับถูกต้อง
ครับผมใช่ pre shot routine นะครับผม
ครับ
ครับก็ เหมือนเดิมครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมเพราะว่าผมมีนี่จริงๆนะผมเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
คือผมคิดอย่างนั้นจริงๆ
นะ
ครับ
มันก็จริงก็คิดอย่างนั้นแหละครับใช่
ครับผมก็เพื่อให้ทุกคนเป็นอย่างที่ติงเคยบอกไว้ให้ทุกคนเป็น better archer
ใช่แล้วครับ
นะครับเป็นนักกีฬาที่เก่งขึ้นเก่งขึ้น
ใช่ครับ
นะครับผม
เราต้องการคนที่เก่งขึ้นนะจะได้สนุก
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ทิ้งไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันอีกที episode หน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวก็ติดตามดูกันไป
<laughs> ใช่ครับ
นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมคุณต้นวรพจน์ ด้วงเจริญนะครับขอทุกท่านมีความสุขสนุกกับการยิงธนูครับผมแล้วก็เนาะ
ตินตินจาก Wolves Gang Channel ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม